เฉลยแบบฝึกหัด 10.2 การเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสม หน้า 79 ถึง 81 นะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ เขียน A B C D E F และ G ที่สอดคล้องกับเครื่องชั่งในตาราง นักเรียนดูรูป A นะคะ รูป A เป็นเครื่องชั่งแบบแขวน มีพิกัด 2,000 กิโลกรัม นั่นก็คือรับน้ำหนักได้สูงสุด 2,000 กิโลกรัมนะคะ เครื่องชั่ง B ค่ะ เป็นเครื่องชั่งแบบแขวนเหมือนกันนะคะ มีพิกัด 50 กิโลกรัม ส่วนเครื่องชั่งข้อ C นะคะ คือเครื่องชั่งน้ำหนักของรถนะคะ เครื่องชั่งในรูป D ค่ะ เป็นเครื่องชั่งสปริงจากหน้าปัดนะคะ พิกัดของเครื่องชั่งนี้คือรับน้ำหนักได้ 60 กิโลกรัม ต่อไปนะคะ รูป E เป็นเครื่องชั่งสปริงเหมือนกันนะคะ สามารถชั่งน้ำหนักได้สูงสุดคือ 300 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องชั่งในข้อ F เป็นเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขนะคะ มีพิกัด 3 กิโลกรัม และในข้อ G ค่ะ เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัว มีพิกัด 200 กิโลกรัมนะคะ โดยโจทย์บอกว่าตอบได้มากกว่า 1 คำตอบ มาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ฝรั่ง 1 ถุงหนัก 2 กิโลกรัม 2 ขีด เครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งฝรั่ง 1 ถุงนะคะ ก็คือเครื่องชั่งสปริง ในข้อ D นะคะ ดังนั้นเราจะเลือก D มาตอบค่ะ หรือถ้านักเรียนจะเลือกเครื่องชั่งในข้อ F ก็สามารถชั่งฝรั่งได้นะคะ เพราะว่ามีพิกัด 3 กิโลกรัม และเป็นเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 สับปะรด 1 เข่งหนัก 46 กิโลกรัม 7 ขีด เครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งสับปะรด 46 กิโลกรัม 7 ขีดนะคะ ก็คือเครื่องชั่งในข้อ D ค่ะ เครื่องชั่งสปริงนะคะ เครื่องชั่ง B ก็สามารถชั่งสับปะรดเป็นเข่งได้นะคะ เพราะว่ามีพิกัด 50 กิโลกรัม และเครื่องชั่ง E นะคะ ในข้อ E เครื่องชั่งสปริงที่มีพิกัด 300 กิโลกรัม เราก็สามารถนำไปชั่งฝรั่ง เราก็สามารถนำมาชั่งสับปะรด 1 เข่งได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะคำตอบมี 3 ตัวค่ะ ก็คือ D B และ E นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ แก้วมังกร 1 ลังหนัก 8 กิโลกรัม 300 กรัม ในข้อนี้นะคะ เครื่องชั่งที่เหมาะสมก็คือเครื่องชั่งในข้อ D นั่นเองนะคะ เป็นเครื่องชั่งสปริงที่มีพิกัด 60 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ น้ำตาล 1 ซองหนัก 25 กรัม นักเรียนจะเห็นว่า 25 กรัม เป็นน้ำหนักที่เบามากนะคะ ดังนั้นเครื่องชั่งที่เราจะนำมาชั่งน้ำตาล 1 ซอง ก็คือเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขในข้อ F นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ มะพร้าวเผา 1 ผลหนัก 900 กรัม เครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งมะพร้าวเผานะคะ ก็คือเครื่องชั่งสปริงในข้อ D นะคะ และเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขในข้อ F ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีพิกัด 3 กิโลกรัม ข้อที่ 6 ค่ะ ใบบัวหนัก 24 กิโลกรัม 800 กรัม ใบบัวเป็นชื่อของคนนะคะ การชั่งน้ำหนักตัว ฉะนั้นเราจะใช้เครื่องชั่งในข้อ G นั่นเองนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ลูกชิ้น 1 ถุงหนัก 2,500 กรัม 2,500 กรัม คือ 2 กิโลกรัม 500 กรัมนะคะ ดังนั้นเครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งลูกชิ้น คือเครื่องชั่งในข้อ D นั่นก็คือเครื่องชั่งสปริงนะคะ และเครื่องชั่งในข้อ F เป็นเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขมีพิกัด 3 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ รถยนต์ 1 คันหนัก 1,350 กิโลกรัม เครื่องชั่งที่เหมาะสมคือเครื่องชั่งรถ ซึ่งก็คือรูปในข้อ C นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ท่อนเหล็ก 1 ท่อน หนัก 1,700 กิโลกรัม เครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งท่อนเหล็ก หนัก 1,700 กิโลกรัม ก็คือเครื่องชั่งแบบแขวนในข้อ A นะคะ มีพิกัด 2,000 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะ ท่อคอนกรีต 1 ท่อนหนัก 1,300 กิโลกรัม เครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งท่อคอนกรีต หนัก 1,300 กิโลกรัม ก็คือเครื่องชั่งแบบแขวนในข้อ A เหมือนกันนะคะ ซึ่งมีพิกัด 2,000 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปหน้า 80 นะคะ ข้อ 2 เขียน A B หรือ C ที่สอดคล้องกับเครื่องชั่ง และเติมน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะ โดยรูป A เป็นเครื่องชั่งสปริงมีพิกัด 5 กิโลกรัม รูป B เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวมีพิกัด 100 กิโลกรัม รูป C นะคะ เป็นเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลข มีพิกัด 3 กิโลกรัมนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ปูม้า 8 ตัว เราควรจะใช้เครื่องชั่งสปริงในข้อ A นะคะ มาชั่ง ต่อไปนะคะ ปูม้า 8 ตัวหนัก 2 หน่วยที่เหมาะสมคือกิโลกรัมนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ น้ำหนักของแม่ขุน น้ำหนักนะคะ จะใช้เครื่องชั่งในรูป B ค่ะ ซึ่งก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนั่นเองค่ะ น้ำหนักของแม่ขุนคือ 45 นะคะ หน่วยที่เหมาะสมคือกิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ผงฟู 3 ช้อนโต๊ะ เครื่องชั่งที่จะใช้ชั่งผงฟูนะคะ เราควรจะเลือกเครื่องชั่งในรูป C ค่ะ เป็นเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลข ซึ่งจะบอกน้ำหนักได้ละเอียดนะคะ ผงฟู 3 ช้อนโต๊ะ มีน้ำหนัก 48 นักเรียนจะเห็นว่าผงฟูมีปริมาณแค่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็คือกรัมนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ นักเรียน 1 คน เราจะเลือกใช้เครื่องชั่งน้ำหนักในข้อ B นะคะ เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ ในข้อนี้นะคะ นักเรียน 1 คนหนัก 49.2 หน่วยที่เหมาะสมของน้ำหนักของนักเรียนนะคะ ก็คือกิโลกรัมค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ สตรอเบอรี่ 1 ตะกร้า เราจะเลือกเครื่องชั่งอะไรมาชั่งดีคะ เราจะเลือกเครื่องชั่งสปริงในข้อ A นะคะ มาชั่งสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ 1 ตะกร้า หนัก 1.8 หน่วยที่เหมาะสมนะคะ ก็คือกิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 เป็ดย่าง 2 ตัว เราควรจะใช้เครื่องชั่งชนิดไหนมาชั่งเป็ดย่างคะ เราจะเลือกใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ ในข้อ A มาชั่งเป็ดย่าง 2 ตัวนะคะ เป็ดย่าง 2 ตัวหนัก 2.5 หน่วยที่เหมาะสมคือกิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 ไข่ไก่ 2 ฟอง เราจะเลือกเครื่องชั่งอะไรดีคะ ไข่ไก่จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะคะ ดังนั้นเราจะเลือกใช้เครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขนะคะ ซึ่งจะบอกน้ำหนักได้ละเอียดนะคะ ซึ่งก็คือรูป C นั่นเองค่ะ ไข่ไก่ 2 ฟองหนัก 112 ไข่ไก่มีน้ำหนักที่เบานะคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็คือกรัมค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ น้ำมะนาว 1 ถ้วย ใช้เครื่องชั่งอะไรคะ น้ำมะนาวมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะคะ เราก็จะเลือกใช้เครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขในข้อ C นะคะ น้ำมะนาว 1 ถ้วยหนัก 250 หน่วยที่เหมาะสมก็คือกรัมค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 หน้า 81 นะคะ เติมหน่วยน้ำหนัก กรัม ขีด กิโลกรัม หรือตันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ แปรงหวีผมหนัก 215 แปรงหวีผมจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะคะ หน่วยที่เหมาะสมก็คือกรัมค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ มังคุด 2 ผลหนัก 2 ขีดนะคะ กระเป๋านักเรียนหนัก 1,120 หน่วยที่เหมาะสมก็คือกรัมนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก็คือ 1 กิโลกรัม 120 กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เค้กวันเกิดหนัก 9 หน่วยที่เหมาะสมนะคะก็คือขีดค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ วัวหนัก 130 กิโลกรัมนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ช้างหนัก 3 ช้างเป็นสัตว์ที่มีน้ำหนักมากนะคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็คือ 3 ตันนะคะ และ 145 กิโลกรัมค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ น้ำมันพืช 2 ขวด หนัก 2,350 กรัมค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ รถบรรทุกทรายหนัก 3,105 ทรายจะมีน้ำหนักที่มากนะคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็คือกิโลกรัมนั่นเองนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ ขนมปังหนัก 220 ขนมปังมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมคือกรัมนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ ตู้เย็นหนัก 59.25 หน่วยที่เหมาะสมของน้ำหนักตู้เย็นนะคะ ก็คือกิโลกรัมค่ะ